สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะสวัสดีลูกค้า เอ็ม สตอรี่ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เอ็มจะมาขายแท็บเล็ตนะคะ เป็นแท็บเล็ตราคาหลุดลูกค้า สินค้าเพิ่งลงนะคะวันนี้ เป็น iPad Grand นะคะ ขออภัยค่ะ เป็นแท็บเล็ต Grand นะคะ ไม่ได้เป็น iPad Grand เป็นแท็บเล็ต Grand นะคะ มีสีให้เลือกมากมายเลยลูกค้าจ๋า ลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจ iPad Tablet วันนี้สามารถเลือกเข้ามาดูกับเอ็มกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้เอ็มจะเปิดโปรเป็นตัวแท็บเล็ต Grand ลูกค้าค่ะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะเอ็มจะมาเปิดเป็นตัวแท็บเล็ตนะคะ เป็นแท็บเล็ต Grand Boeing นะคะ เป็นแท็บเล็ต Grand Boeing นะคะ ลูกค้า วันนี้เอ็มจะมาเปิดเป็นแท็บเล็ตตัวที่ขายดีที่สุดและแพงที่สุดและคุณภาพดีที่สุดนะคะ ในร้านของเรานะคะ วันนี้ เป็นตัวที่เพิ่งลงใหม่เลยนะคะ ที่รักเพิ่งเข้าเมื่อวานนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้มีสีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ใครที่ชอบหลายสีนะคะ ฟังนะคะ สาเหตุที่เอ็มขายแท็บเล็ตมันระบบมันมีความเป็นสมัยใหม่กว่า iPad รุ่นเก่าๆที่เขารู้กันนะคะ ใครที่สนใจอยู่ฟังเอ็มก่อนนะคะ ลูกค้าค่ะเข้ามาเร็วกดไลค์กด ลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นแท็บเล็ต Grand Boeing นะคะ เป็น Grand Boeing รุ่นใหม่ล่าสุดที่เอ็มเพิ่งนำเข้ามานะคะ <coughs> ตัวนี้นะคะลูกค้าทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าตัวนี้หน้าจอ 9.7 นิ้วนะคะ ขนาดหน้าจอเท่ากับ iPad 2 เลยนะคะ ตัวนี้ขนาดหน้าจอ 9.7 นิ้วเป็น Full HD ค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา 9.7 นิ้วนะคะ ขนาดหน้าจอของเขานะคะ คุณลูกค้าขา ใครที่มีปัญหาเรื่องสีวันนี้ตัดปัญหาไปได้เลยลูกค้า เอ็มมีสีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องสีเรื่องความใหญ่ของหน้าจอเอากัน ลูกค้าถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องพื้นที่เรื่องความแรงของสเปค CPU นะคะ ตัวนี้ลูกค้าขาเขาให้แรมมา4กิกและรอมให้มา 64 กิกคุณลูกค้าใช้กันแบบจุๆไปเลย คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าพื้นที่ไม่เพียงพอเวลาจะโหลดแอปหรือสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ เพราะตัว ROM เขาให้มาถึง 64 กิกเลยคุณลูกค้าคะเอากันแบบไปจุจุจอก็ใหญ่ ความจุก็เยอะคุณลูกค้า ราคาดีแบบนี้ ลูกค้านะคะ ส่วนตัว CPU ของเขานี้จะใช้เป็นเคิร์ส6580 นะคะ แล้วก็ เรื่อง เขาเรียกว่าความจุแบตเตอรี่ก็อึดอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็กล้องหน้านี้จะมีความคมชัดเยอะสูงมากคุณลูกค้า จะมีความคมชัดสูงมากเลยนะคะ ลูกค้าขา ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android 10 นะคะ เป็น Android ตัวใหม่แล้วนะคะ ไม่ได้เป็นตัวเก่าอีดอกทอง นะคะแบตเตอรี่ความจุของเขาให้ไป 5,000 มิลลิแอมลูกค้าขา กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล ลูกค้าขาสามารถใส่ได้ซ่องซิมนะคะตัวนี้ ลูกค้าขาลูกค้าขาตัวนี้สามารถใส่ได้ซ่องซิมนะคะ สามารถใส่ได้ คุณลูกค้าขาสุดท้ายนี้นะคะ จะจบแล้วนะคะ ตัวนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เอ็มกล่าวมาลูกค้าขาลูกค้าได้ราคาไปแบบพิเศษ 3990 ลูกค้าขาทั้งหมดนี้ลูกค้าได้ไป 3,990 บาท ขอ 5 คนลูกค้า 3,990 บาทนะคะ ลูกค้าขา ปกตินะคะคุณลูกค้าขาอยู่ที่ 5,890 บาท ปกติอยู่ที่ 5,890 บาทนะคะ แต่วันนี้ขอ 5 คนที่คอมเมนต์